Here I go, I'm on my way with my love glasses on, glasses on. Got my love glasses on. Here I go, I'm on my way. I see more clearly and I feel strong. More, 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 more.
วันนี้อยู่รายการ Rewzaa TV อยู่กับใน Minecaft in story นะครับ รอแมปมันโหลดเสร็จก่อน ภารกิจแรกก็ต้องพวกหาไม้ หาเมล็ดข้าวไปปลูกอย่างครับ ตัดระยะใกล้ หาไม้ก่อนหาไม้ ถ้าเราไม่มีไม้ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เลย
ยังเป็นไป ที่เคยทำอะไร ไว้ เคยทำอะไรใครที่ไหน เธอก็ยิ้มได้สำหรับฉันก็แต่ก็ได้เธอถามหาว่าทุกนั้นมาจากที่ใดขอให้เธอลองทดลองดู
ตอนแรกก็ต้อง
จะรู้ว่าคือ
ถ้ามืดก็ต้องขุดอุโมงค์อยู่ก่อนนะครับ
อะไร โอ้
พูดถึงอุโมงค์แล้วต้องทำก่อนเลย
ทำไมต้องหลับตาเธอชักที่มาให้ฉันจะ
ขาไม้ก่อน
ใจ หากใจดีฉันจะพยงให้ ยังยืนว่าไม่รู้ไปไหน ที่ไม่หลับตา
โอ้โห
ต้องเลยหลับ
เอาตรงเนี้ยครับ What the fuck เจอหินนี่หยุดเลย Pickaxe ดาบเผื่อใช้ pickaxe ก่อน เป็นแบบที่ ถ้าเกิดแล้วก็มีนี่ให้ครับ เตียงอยู่3อันให้ ขุดหลุมมันไปเรื่อยๆก่อน เป็นถ้ำอยู่อาศัยสักพักหนึ่ง ซีรีส์นี้ผมก็อาจจะเล่นคนเดียวหรืออาจจะมีใครมาจอยด้วยนะครับ ไม่แน่ใจ เอาไปไว้ข้างในก่อน เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ให้ได้ในที่ แบบนี้นะครับ เอาประตูมาก่อน ประตูแล้วเราก็ทำให้มันใหญ่ขึ้นก่อน เป็นหลุมหลบภัยสักพักหนึ่ง ซีรีส์นี้ก็อาจจะยาวก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไร ก็อาจจะมีหลายคนถามมาว่า ทำไมถึงห่างหายไปนาน คำถามเลยครับว่า มันก็ติดธุระติดเรียนนะครับ มันไม่ค่อยมีเวลาอยู่ครับ ก็จะหามาได้ก็ต้องหาเวลาว่างๆ ยากนะครับ ช่วงนี้เบื่อๆ ไม่ค่อยมีเกมอะไรมาให้แคส ก็ตัดสินใจเล่น Minecraft กันก็แล้วกัน จะเล่นกันไปเรื่อยๆ เฮ้ยลืมสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย เตา มืดมาเดี๋ยวผีโผล่มา อยู่ข้างในนี้ก็ไม่ปลอดภัยนะครับ ถ้าเราไม่ปักทอร์ชไว้เนี่ย มัน ผีอาจจะเกิดได้ ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆจาก ริวนะครับ มีสติ๊กพอดีเลย ก็ช่วงนี้เปิดเทอม ก็อาจจะมีคนเข้ามาจอยเล่นน้อยหรือไม่ได้เล่นเลยก็ได้ ก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมก็จะหาเวลาว่างมาแคสให้ก็แล้วกัน เริ่มหิวแล้วมืดแล้วนี่หว่า นอนก่อน <coughs> ฝันดีแล้ว หิว ใส่เนื้อย่าง ใช้ที่หลบภัยกันสักพักหนึ่ง ผมจะรอให้มันสว่างมากกว่านี้
You are the piece of me I wish I didn't need. Chasing relentlessly, still fighting, I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our